อ่านี่ครับซ้ายมือ มีป้ายบอกชัดเจนนะธารล้อมริมเขา
นี่ไงนารายานีอะไรที่พ่อ
อะไรนี้ก็ติดติดกันเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะ โอ้ โหมีคนมากางแล้วอ่ะ นี่มาสายเห็นไหม ไปดูลานกางเต็นท์กันนะครับ ก็ร่มรื่นนะ เล่นของเล่นเหรอ <laughs> สายทานเจอของเล่นวิ่งไปหาของเล่นก่อนเลย <laughs> ไม่สนใจเลยครับเล่นของเล่นก่อนแล้วอย่างนี้เลยไหม อืม ก็เช็คอินเสร็จแล้วนะครับเราก็ วนขวาได้เลยครับเอารถไปลงของได้เลยครับ เนี่ยก็จะเป็นทาง ทางซีเมนต์ปูนซีเมนต์นะครับแล้วก็ลงของได้ แต่ต้องระวังเด็กๆหน่อยเนาะ เนี่ยมีสระน้ำแล้วก็ playground ให้เล่นครับ โอเคเราได้จุดกลางตรงนี้แหละ
ของเลน
สัตว์มันเยอะจังเลย
โอ้ยทำไมเก่งอ่ะ
โอ้มันสีกันนะครับ
งั้นฝั่งนู้นก็เป็นลานคนอื่นสิ
อืม
เป็นน้ำ
กินเลยเป็นยังไง โหยกินเร็วมากเลยอ่ะจะหมดแล้วอ่ะ
ไม่มีพวกผักเลยอ่ะพวก อะไรนะ พริกหยวกอ่ะ
ไม่มี
แต่งหน้าให้มันมีสีสันหน่อย อืม กินแล้วนะ มันเยิ้มนะ อืมอืม ยักหน้าไว้ก่อน
ไม่ตีตรงนี้มันถึงขาหนูแล้ว เริ่มพาไป
แนะนำลานกางเต็นท์ ธารล้อมริมเขานะครับผม ก็ผมยืนอยู่ตรงด้านหน้าของทาง ลานเลยนะครับผมที่นี่เขาจะมี ลานลานกางเต็นท์ด้วยแล้วก็รีสอร์ทด้วยนะครับ ก็เนี่ยทางเข้าทางเข้าจะอยู่ตรงนี้ ที่รถที่รถเข้ามา ตรงเข้ามา ตรงเข้ามาก็จะเป็น สามแยกนะครับตรงไปก็เป็นลานกางเต็นท์ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอิน แล้วก็นี่จะเป็นลานจอดรถนะครับ ซ้ายมือเข้ามาทางซ้ายมือครับก็จอดรถได้เลยครับแล้วก็ไปเช็คอินตรงที่จุดเช็คอินนะครับ อ่าลานเขาก็จะร่มรื่นหน่อยนะครับผม ทางขวานี่ก็เป็น ลาน จอดเอ้ยไม่ใช่ครับลานกางเต็นท์ฝั่งนู้นก็จะเป็นอีกลานหนึ่งนะชื่อ สวน นารายานีนะถ้าจำไม่ผิด ครับก็เนี่ยครับลำธารก็ ล้อมเลยครับล้อม ล้อมรอบเลยครับล้อมรอบลาน ถ้าตรงไปทางนู้นก็เป็น จุดเช็คอินนะครับผม ส่วนลานกางเต็นท์ก็จะอยู่ทางนี้นะครับ อ่านี่ครับอันนี้ก็จะเป็นที่ car camp ครับทางทางทางด้านขวานี่จะเป็น car camp ไล่ยาวจน จนถึง อ่าน่าจะประมาณเต็นท์สีน้ำตาลนี่ครับอืม โอเคทางนี้เราก็จะเป็นโซนที่เรา กางแล้วนะครับ ก็คือกางได้สองฝั่งนะครับซ้ายขวาแต่ว่าฝั่งขวาเนี่ยจะติดริมน้ำนะครับอันนี้เต็นท์ของเรามาดูเต็นท์ของเรานะครับบริเวณที่เรากาง ก็อยู่ใกล้ฝายน้ำตกเลยนะครับผม เด็กๆก็เล่นน้ำตรงนี้นะครับ พื้นที่ลานก็ประมาณนี้ครับ ก็กว้างนะลึกกว้างลึกเลยครับ มีพื้นที่ข้างหลังทางหลังทางข้างหน้าเต็นท์เยอะครับเหลือเยอะ อืมนี่ครับ ริมธารก็ล้อมรอบเลยครับ รอบไปเลย ยาวเลยนะครับยาวไปสุดตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นฝายอีกฝายหนึ่งนะครับ น้ำก็จะออกสีเขียวน้ำจะน้อยครับวันนี้ ตะไคร่มันเยอะ นะครับ น้ำก็น้อย แต่ก็พอเล่นได้ครับผม เนี่ยจุดนี้ก็จะลึกหน่อยนะครับ สามารถกระโดดตรงโขดหินเล่นได้เลยนะครับ นี่ครับ น้ำจะลึกนะครับ มาดูโซนนี้ก็จะเป็นใกล้ๆกันนะครับ ก็จะเป็น สระว่ายน้ำครับ เป็นสระว่ายน้ำของเด็ก ก็ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ครับผม แต่ว่าน้ำจะไม่ลึก แต่ว่าคนมาเล่นเนี่ยแบบเขาไม่ค่อยได้อาบน้ำก่อนนะ สระเลยสกปรก ก็มี playground slider ให้เด็กๆครับ ชอบครับ อ่าฮะ อันนี้สระว่ายน้ำนะครับ ถ้ากลางบริเวณนี้ก็ใกล้สระว่ายน้ำเด็กเล่นได้ ลานเขากว้างนะ จุดกลางเยอะ อันนี้จะเป็นรถรถนอนนะครับ รถบ้าน ไล่ยาวไปถึงรถเมล์สีส้มสีเหลืองตรงนั้นนะครับ ก็กางได้หมดเลย อันนี้น่าจะเป็นที่อาคารรับรองนะครับ เป็นบ้านพักอีก ที่หนึ่ง นะครับกางได้ยาวเลยนะ จุดกางเยอะครับอย่างที่บอก มีร่มมีต้นไม้นะครับ อันนี้ผมขึ้นไปสำรวจเลยเขาทำเป็นห้องน้ำนะตรงรถเมล์ตรงเนี้ย บอกว่ามีลานกางเต็นท์ลานดีด้วย ลานดีเงียบสงบโอ้ ห้องน้ำก็สะอาดเขาบอกตรงทำไมเราไม่รู้ก่อน แล้วเราไปทางไหนเราต้องขับรถไปหรือเปล่าอ๋อนี่ไง ก็คือข้ามสะพานไปครับ จุดกางเต็นท์ลานบีนะ สำหรับท่านที่อยากจะลองมาดูนะครับ รู้มาก่อนเลย โถเอ๋ย โถเอ๋ยนี่เงียบสงบโอ้โหแล้วดู ธรรมชาติด้วยนะ เฮ้ยสวยอ่ะดูดิ ดูวิวดิเฮ้ย เสียดายอ่ะเพราะว่าเขาไม่บอกมาก่อนโอ้ย จบเลย นี่ห้องน้ำซ้ายมือ ตายตายตาย เจ้าของร้านไม่บอกมีร้าน A ร้าน B อ่ะ เดี๋ยวให้ ท่านผู้ชมลอง เลือกดูนะว่าจะ การหลังจุดที่เราการโซนที่เรากางคือโซน A จุดนี้โซน B นะครับมีบ้านพัก ทางขวา อ่ะ โอ้โห อันนี้ครับ ก็ ซ้ายมือก็จอดรถได้นะดูแล อ๋ออาจจะแต่อาจจะกางได้ไม่เยอะนะเนี่ยก็ริมน้ำถ้าริมน้ำก็ได้แค่นี้ จากตรงนี้นะ จากตรงนี้ นี่แล้วก็สุดแค่ เต็นท์กระโจมสามเหลี่ยมตรงนั้น ซ้ายมือ อ่ะเขาบอกว่าน้ำสวยเหรอไหนดูสิ เออเฮ้ย ดีนะ เฮ้ยแจ๋วอะ แล้วก็ ก็ยาวไปนู่นน่ะนะ อืม ก็ดู วิวธรรมชาติ ธรรมชาติเลยแหละ นู่นรถบัส เออ ก็ส่วนตัวดีครับ นี่เต็นท์โคแมนทูรูม เออแต่ว่าพื้นพื้นก็จะไม่ค่อยเรียบนะ จากที่ดูนะ เป็นหินยังไม่ค่อยเรียบ แต่ถามว่าส่วนตัวไหมก็ส่วนตัวเลยครับ ดูส่วนตัวดี นี่ครับใครอยากมากางโซนโซน บี ก็ ลองมาดูได้นะครับผม พามาดูห้องน้ำโซน ลานโซน บี นะครับ รู้สึกจะมีสองห้องนะแล้วก็มีโถฉี่สองโถปูนเปลือยสวยมีอ่างล้างหน้าให้สองอ่างพร้อมกระจก มีสองห้องห้องนะครับโหสะอาดโหห้องสะอาดเลยแหละ เปิดไฟตรงไหนก็ไม่รู้ ตรงนี้ปึ๊บ โอ้โห เฮ้ยห้องใหม่เลยอ่ะ หมูมี shower ด้วย น้ำแรงไหม เปิดเลย แรงแรงเลย แรงดี โอ้โห น่ามากางตรงนี้ว่ะ
ก็มาถึงบริเวณห้องน้ำจุดที่เรากางนะครับ ก็คือโซน A นะครับ ที่เรากางจะอยู่บริเวณแถวๆนี้นะครับ ห้องน้ำก็อยู่ซ้ายมือนะครับผม ตรงนี้ต้องห้องน้ำผู้หญิงนะครับผม
จากเต็นท์เรามาก็เดินมาไม่ไกลครับ เดินมานี้ นี่เป็นผู้ชาย ลองละน้ำก็ โอเคครับแรงพอสมควร พาดูห้องน้ำ อันนี้มี อ่างล้างหน้าให้สามอ่างนะครับพร้อมกระจก ห้องน้ำชายก็จะมีทั้งหมด สามห้องนะครับเป็นห้องอาบน้ำรวมกับห้องสุขานะครับ นี่ ก็สะอาดครับแต่ว่าก็ยังดูเก่าครับเพราะเปิดมานานแล้วเก่าครับแต่ว่าทำความสะอาดโดยรวมดีครับ มี แชมพูมีครีมอาบน้ำให้ครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ห้องนึงนะครับ สามห้องครับแล้วก็มีโถปัสสาวะให้สี่โถนะครับผู้ชายแล้วก็ ข้างหน้าก็จะเป็นจุดล้างจานนะครับ แต่ล้างจานนี่โหแบบ ค่อนข้างเลอะเทอะนิดนึงนะ ประมาณนี้ครับผมห้องน้ำ สุขาชายสุขาหญิงก็น่าจะเหมือนกันครับ
โซนข้างหลังเรานะครับ ก็จะเป็นลานสนามหญ้าโล่งๆนะครับ แต่ตรงนี้นี่เป็น ห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะ เข้าได้นะ ห้องน้ำลับไม่ค่อยมีคนเข้า ผมกับครอบครัวก็มาเข้ากันนะครับ ตรงนี้ ก็จะ แห้งๆไม่มีคนเข้าครับ อยู่ติดกับครัวของทางลาน ห้องนี้ครับ นี่สวยเลย เป็นห้องอาบน้ำรวมกับห้องสุขาเหมือนกันครับ ท่านที่ดูรีวิวผมนะ ก็ สามารถมาเข้าห้องนี้ได้นะครับ ถ้าแบบ อยากส่วนตัวนิดนึงนะ <laughs> ไม่ค่อยมีคนเข้า
วางไว้ก่อนก็ได้ลูกอ่ะมาแม่วางให้
อ่ามาแล้วทงคัตสึ
ทีนี้อย่าละมือร้องนะ
หยิบมากินเลย
น้ำแบบ
อร่อยเกิน
อร่อยเกิน
ทำนอนรักใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
แม่
นะ
เห็นแม่หยิบหวาน สวัสดีตอนเช้านะครับ เช้าวันที่สอง อ่าทำกับข้าวกินกันแล้วนะครับในวันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ โดนัทเหรอ โดนัทกุ้งขอทอด
ทอดมันกุ้งโดนัทกุ้ง
ทอดมันกุ้งนะครับ แล้วก็นี่ผัดผักให้เด็กๆ อืม ต้มเลือดหมาให้ต้มเลือดหมู
เลือดหมู
โอ้สายทานกินเยอะเลย อ๋อสายทาน สายทานกินผักด้วย
จะผักแล้วอะ
ไม่ธรรมดา มาเจ้าของช่อง กินอะไรครับ
ข้าวมันกุ้ง
มันกุ้งกับต้มเลือดหมา โอเค อ่า กินอาหารเช้ากันนะครับ ช่วงท้ายนี้ก็จะสรุปลานให้เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับลานที่มีชื่อว่าธารล้อมริมเขานะครับอยู่ที่ตำบลชะอมนะครับ พิกัดเนี่ยเขาจะอยู่ตรงเส้นทางที่จะไปน้ำตกโกอีดกนะครับผมเส้นทางนี้ผมค่อนข้างชื่นชอบนะครับเพราะว่าธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างยังคงอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็ ลำธารน้ำเนี่ยค่อนข้างสะอาดใสนะครับผม สำหรับค่ากางที่นี่เนี่ย ถ้าผู้ใหญ่เนี่ยอยู่ที่คนละสองร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อคืนนะครับผมเด็ก ต่ำกว่าเก้าขวบก็จะฟรีนะครับผม มีห้องน้ำนะครับห้องน้ำเนี่ยก็มีให้ใช้บริการได้หลายจุดนะครับที่ผมเห็นเนี่ยประมาณ สองถึงสาม จุดนะครับแบ่งแยกชายหญิงนะครับ มีอ่างล้างหน้าอ่างล้างจานให้นะครับอ่างล้างจานเนี่ยค่อนข้างเอ่อจะเก่าแล้วก็น้อยนิดนึงนะมันเลยทำให้ดูสกปรกนะครับฝากแก้ไขปรับปรุงให้ด้วยนะครับ แล้วก็กิจกรรมเนี่ยสำหรับกิจกรรมที่นี่เนี่ยมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับเขามีเครื่องเล่นพวกเพกาวนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยอยากให้เด็กได้เล่นสไลเดอร์นะครับเป็นอุโมงค์ก็ สามารถเล่นได้นะครับเด็กๆชื่นชอบนะครับแล้วก็ที่พิเศษดีที่ชอบเลยก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับมีสระว่ายน้ำให้เด็กๆได้เล่นนะครับ แล้วก็ ลักษณะลานเนี่ยเขา ของเขาเนี่ย อันนี้จะเป็นสระว่ายน้ำที่เด็กๆชื่นชอบนะครับแต่ก็น้ำเนี่ยเขาจะ เอ่อนานๆล้างทีเนาะมันก็เลยแบบขุ่นนะ ก็ต้องฝาก ผู้ใช้บริการเด็กๆเนี่ยอาบน้ำก่อนที่จะลงไปเล่นด้วยนะครับ มันจะทำให้ดูสะอาดขึ้นนะครับผม สำหรับลักษณะลานเนี่ยที่นี่เนี่ยเอ่อเป็นลานหญ้านะครับหญ้าเขียวแล้วก็ค่อนข้างลื่น เอ่อร่มนะครับต้นไม้ใหญ่เนี่ยเยอะนะครับลานกว้างเต็นท์ใหญ่ๆเนี่ยสามารถกางได้เลยนะครับพื้นที่ไม่ได้แออัดนะครับ ลำธารก็เยอะครับที่ติดริมน้ำเนี่ยเยอะเลยครับสามารถเลือกกางได้เลยนะครับ แล้วก็ที่นี่เนี่ยเขามีบ้านพักเป็นรีสอร์ทให้ด้วยนะครับก็สามารถ ดูรายละเอียดที่เพจของเขาได้เลยนะครับ ก็รายละเอียดอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวผมลงไว้ในใต้คลิปให้นะครับรายละเอียดใต้คลิปให้นะครับก็ วันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมธารล้อมริมเขานะครับ ก็ยังไงก็ฝากรับชมติดตามคลิปของเราแล้วก็ช่องของเราให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ